อ๋อโตเป็นจังไดมาจังไดคือได้มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่
โอ้ยอันที่จริงเขาเป็นประธานบริษัท เขาเบื่อชีวิตหรูหรา อยู่บ้านหลายก็สบายโพดมีแต่คนรับใช้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด เบื่อเขาก็เลยอยากออกมาหาเฮ็ดแนวสิแก้สิ่ง เออแล้วตัวดิไปจังไดมาจังไดคือได้มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ซั่น
โอ้ยที่จริงแล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมนอนอยู่บ้านแล้วล่ะอย่าเป็นอัมพาตตายก็เลยออกมาหาแนวเฮ็ด
โอ้แม่นว่ะบ่ธรรมดาตัวนี้ตัวนี้ เออแล้วตัวดิเป็นจังไดมาจังไดน่ะ
เออเฮาวะ เฮาก็เป็นเจ้าของสนามบิน
โอ้พวกเฮาสามคนนี่บ่ธรรมดาจากคนตัวนี้
โอ้ยข่อยมันคนสมถะ บ่อยากโอ้บ่อยากอวดบ่อยากโอ่งดอกเงินในบัญชีข่อยมีตั้งพันล้านสิบล้านยี่สิบล้าน
เออเฮาคือโตแหละ เมื่อวานนี่กะลูกน้องพาไปขี่ยนต์เลาะเล่น ขี่ไปขี่มาก็เซ็ง ก็เลยมานั่งเล่นนำพวกตัวแหละเห็นเรื่องนำพวกตัวแหละ
โอ้แม่นว่ะ เมื่อวานนี่นะผมไปเลาะซื้อเครื่องอยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะมีแต่ตัวราคาถูกๆข่อยละเป็นคนนุ่งเครื่องราคาถูกบ่ได้ นุ่งเครื่องราคาถูกละพื้นจะขึ้นเต็มตัวนะ ก็เลยกลับบ้านเอาซื่อๆแล้วบ่ได้ซื้อเครื่องซ้ำ
แล้วโตฮู้บ่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ที่โตไปนะมันเป็นของไผ
ของไผ
ของเฮานี่แหละ
แล้วสู้ฮู้บ่ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์น่ะ ผู้ใดเป็นคนสร้าง
ผู้ใดล่ะสร้าง
ผู้ใดสร้าง
กูนี่แหละเป็นคนสร้างนะ
เออเมื่อคืนนี้นะ ว่าสิไปเช่าห้องนอนเล่นอยู่โรงแรมดอนจันทน์พาเลซ บัดมีแต่ห้องถึกๆคนละนอนห้องถึกบ่อนถึกบ่ได้มันสิคันตนคันตัว ก็เลยได้ลงมานอนอยู่เฮือยอดคือเก่าเฮือยอดส่วนตัวจอดไว้แคมป์ของ
แล้วมึงฮู้บ่ว่าดอนจำพะเลผู้ใดเป็นเจ้าของ
ของไผ
ก็กูนี่แหละ
แล้วมึงฮู้บ่ ดอนจันทน์พระเลศน่ะไผเป็นคนสร้าง
ผู้ใดล่ะสร้าง
ผู้ใดสร้าง
ก็กูนี่แหละเป็นคนสร้างอีกนะ
โอ้แม่นว่ะ
โอ้แม่นว่ะ เอออาทิตย์หน้าว่าสิไปเมาไอติกว่าสิจัดงานดองแต่งกับเมียคนที่เจ็ดสิเชิญแขกมาจากแปดพันคนนี่แหละ ไปน้ำเฮาเด้อตัวสองคนน่ะ ตัวนี้เฮาสิให้ลูกน้องเอาแลมโบกินีมาครับส่วนตัวเฮาสิให้ลูกน้องเอาเฟอร์รารี่มาครับเด้อไปน้ำกันเด้อไปเด้ออยู่ไอเต็กเด้อ
แล้วมึงฮู้บ่ว่าไอ้เจ๊ผู้ใดเป็นเจ้าของ
ของไผ
ก็กูอีกนี่แหละ
แล้วสู้ฮู้บ่ ไอ้เต็กไผเป็นคนสร้าง
ผู้ใดล่ะสร้าง
ผู้ใดสร้าง
ก็กู นี่แหละสร้างอีกนะ
โอ้ว่า เออแล้วงานดองแล้วว่าสิพาเมียไปฮันนีมูนนี่นี่สิพาเมียไปขี่รถไฟลาวจีน
มึงฮู้บ่ ว่ารถไฟลาวจีนผู้ใดเป็นเจ้าของ
บ่ว่ามึงเป็นเจ้าของอีก
กูบ่ฮู้
เออกูก็นึกว่ามึงอีกมันก็สิโพดโพดที่บ่
แล้วสู้ฮู้บ่ รถไฟลาวจีนน่ะไผเป็นคนสร้าง
บ่ว่ามึงสร้างอีก
บ่ว่ามึงสร้างอีก
ก็กูนี่แหละ กูอีกนี่แหละสร้างรถไฟลาวจีนน่ะ
อย่าอย่าอย่ามึงอย่ามั่ว
กูอ่านข่าวอยู่
บักห่านี่มั่วละโม่ละ
บ่คือแล้วกูว่าโม่อีหลีโม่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 แท้
โม่ละ
โอ้ สูนี้เนาะสูนี้เนาะ ไว้สูมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สูมาเฮ็ดลิ้นแนวนี้นี่หวะกูจ้างสูมาเฮ็ดเวียกนะบ่แม่นใช่สูมานั่งขี้โม้ใส่กันอยู่นี่ไรพวกซัวพวกเลวพวกสัตว์เฮ็ดเวียกกูให้มันแล้วก่อนเนี่ยนะก่อนสูสิไปหากิจการสู พวกอนาคตไก่ใหญ่คันเวียกกูบ่แล้วมื้อนี้นะอนาคตสูดับแท้ คันกูกลับมายังบ่แล้วเนี่ยอนาคตสูเตรียมเมียนดับ จะบอกให้
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกสู้เฮ็ดเวียก
เออเออเฮ็ดเวียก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 แต่ว่าอย่าลืมไปดวงกูเด้อ
มึงยังบ่แล้วอยู่กว่านี่ เจ้าเฮ็ดเวียกนะบักห่านี่
โอ้บักห่านี่ดวงกูก็อยากให้หมู่ไปหาแล้วเนาะ มึงก็ได้
สนับสนุนคลิปโดย ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า สุดครีมสายน้ำ จบทุกปัญหาผิวหน้าในเซตเดียว ครีมสายน้ำ ลดสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำจางลง ผิวหน้ากระจ่างใส ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ กันแดด สายน้ำ กันแดดแสง ยู วี ทาแล้วหน้าเนียนใส กันเหือกันน้ำ ปกปิดหิ้วหอย เนื้อครีมทาง่ายบ่เหนียวเนื้อนะ และสบู่สายน้ำ ล้างทำความสะอาดใบหน้า ล้างเครื่องสำอาง สิ่งสกปรก ลดการเกิดสิว สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้า และเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า เก้า หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ Facebook เรนนี่ วงใส TikTok เรนนี่ วงใส และเพจวันสอบขายออนไลน์ ดูแลผิวหน้าทุกฤดูกาลด้วยสุดครีมสายน้ำ